แม่ท้องเนาะได้มามื้อนี้เนาะสายดอนสายเผือกค่ะพี่น้องแม่ท้องค่ะท้องที่เท่าไหร่ของเพิ่นจ้ะ
ท้องสามจ้ะ
ท้องที่3เนาะใส่หยังไปจ้ะ
ทับโตจ้ะ
ทับโต
ทับพ่อพันธุ์ดัง
พอพันธุ์ดังเป็นสายดอนบ่สายเผือกบ่
เจ้าของเก่าเพิ่นบอกมาส่ำนั้น
จ้ะเอ้านี่แหละค่ะโคมโตพี่น้อง
มันท้อง 10 เดือนแล้ว
ท้อง
ใกล้ท้อง10 เดือนใกล้สิออกแล้ว
ใกล้จะออกแล้วกำหนดคลอดเราต้นนี่แหมแต่ว่ารอมือแค่นั้นละเนาะเนี่ยค่ะพี่น้องท้องได้10 เดือนแล้วค่ะพี่น้องผู้ใดที่กำลังมองหาแม่ท้องไว้กินน้องค่ะวัยรุ่นเลยค่ะเนี่ยค่ะครบกำหนดแล้วนะคะบ่ทราบว่าสิเป็นมือใดค่ะเพราะว่าครบแล้ว10 เดือนนะคะพี่น้อง สายเผือกค่ะแม่นี่ค่ะอ่างเลิกดีค่ะพี่น้องค่ะโครงสร้างมาดีนะคะลำตัวยาวค่ะกระดูกแข้งขามาดีค่ะเนี่ยค่ะ โอ้เผือกเผือกดอนๆแบบนี้ล่ะผู้ใดกำลังมองหานะคะเขาเปิดกว้างดีเนาะกระบาลเปิดกว้างนะคะพี่น้องเนี่ยค่ะไหลหน้ากว้างๆเลยนะคะกระดูกแข้งขาใหญ่ค่ะความสูงเพิ่นอยู่ที่เท่าใดคะพี่
138จ้ะ
138โอ้เหมาะเลยค่ะโครงสร้างแม่เพิ่นมาดีเลยนะคะ นี่ละค่ะกำหนดคลอดแล้วเรียบร้อยเลยเนี่ยค่ะล่อมือค่ะพี่น้อง ป้าดพี่น้องค่ะบ่มีตำหนิเนาะ เข้าตัวเศร้าไปจ้ะ
เศร้าแล้วจ้ะ
เศร้าเรียบร้อยเนาะเนี่ยรอแต่มือค่ะพี่น้องค่ะเนี่ยค่ะผู้ใดที่กำลังมองหาไว้กินน้องค่ะใกล้คลอดแล้วค่ะพี่น้องเพิ่นว่า10 เดือนแล้วนี่นะคะรอมือค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ10 เดือนนะคะ ป้าดกว้างดีค่ะลึกดีค่ะแม่นี่นะคะโครงสร้างมาดี138คุณค่ะความสูงค่ะกระบาลเปิดกว้างดีนะคะมาเนื้อข้อพี่น้องค่ะสะอ่อนนะคะ นี่ล่ะค่ะเอามาฟังราคาค่ะพี่เปิดจักบาทจ้ะ
120,000จ้ะ
120,000ค่ะพี่น้องค่ะ
ต่อรองได้จ้ะ
120,000ต่อรองได้นะคะสายเผือกสายดอนแม่นี่ไก่คอดแล้วค่ะพี่น้องเพิ่นว่าได้10 เดือนนี่แล้วนะคะ นี่ล่ะค่ะ ราคานี่ต่อรองได้นะคะ120,000ค่ะพี่น้องโอ้รอแตะมือเอาหาค่าตะไคร้ไว้เลยค่ะเนี่ยค่ะ โอ้อ่างเพิ่นดีนะคะอ่างเพิ่นหนาลึกมากเลยค่ะแม่นี่นะคะกระดูกแข้งขามาดีค่ะเนื้อคอมาดีนะกับบานเปิดกว้างเลยนะคะอ้าวพี่ขาขอเบอร์ติดต่อค่ะ
093
093ค่ะ
449
449
2502ค่ะ
2502มาจากสายจ่า
พยัคฆ์จ้ะ
พยัคฆ์
จ้ะ
อยู่สารคามเท่านี้เนาะอำเภอพยัคฆ์ค่ะพี่น้องนะคะ120,000 บาทนะคะอ่างลึกอ่างหนาค่ะโอ้ไว้กินน้องเลยค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดกำลังมองหานะคะเอาไปรุ่นเลยค่ะเนี่ยค่ะบอกกี่หมื่นนี่ละค่ะ <laughs> เอาคุณพี่ค่ะขอบคุณค่ะมันมานะคะสวัสดีค่ะ